จากนั้นก็กดโอเคนะครับ เราจะพบว่าตอนนี้ ฐานข้อมูลของเราปรากฏมาที่ หน้าต่าง Server Explorer เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทำการขยาย node ดูนะ Node Table ถ้าเราต้องการดูข้อมูลในตารางก็คลิกขวานะครับ เลือก Show Table Data เห็นไหมครับ ตารางแรกจะเป็น Department ข้อมูลแผนก ตารางที่ สอง จะเป็น Employee นะครับ แบบนี้ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนแปลง ข้อมูลนะครับ ก็ให้คลิกขวาและเลือก Open Table Definition นะครับ หน้าตาของเขาก็จะคล้ายๆกันกับที่เราออกแบบใน SQL Server นะครับ ในส่วนนี้ไม่แนะนำให้แก้ไขใน Visual Studio นะครับ มันช้ากว่านะครับ ก็ให้ทำการแก้ใน SQL Server Management Studio แทนนะครับ ในส่วนของการเพิ่มข้อมูลเราสามารถเพิ่มได้ใน Visual Studio เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบเพิ่มให้ดูนะ คลิกขวาที่ตารางที่ต้องการนะครับ เลือก Show Table Data จากนั้นเราก็พิมพ์ไปเลยในตรงนี้นะครับ เนี่ยพิมพ์ต่อได้เลยนะ ผมพิมพ์ว่า test อันนี้ก็สมมุติไปก่อนเนาะ ในส่วนของ Picture ก็ปล่อยเป็น null ไปนะครับ ในส่วนของ username เราปล่อยว่างไม่ได้เนาะ ถ้าปล่อยว่างเขาจะแจ้งเป็น error แบบนี้นะ